สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่องโชคดีนะครับ เจอ FC ในวัย 76 ปี
ทางเน็ตทางอะไรฮะ
ป้าพันทิพย์นามสกุลบุญยฤทธิ์ในวัย 76 ปี เป็น FC ทางช่อง
ค่ะ
ที่สำคัญคือ ป้าเป็น FC ผมตั้งแต่ผมอยู่หนังสือพิมพ์คมชัด
ค่อยๆปล่อยทีละองค์สอง
คมชัดลึก
ลึก
องค์ก่อนแล้วถ้าคนเยอะใช่ไหมเราก็ปล่อยเยอะ
ค่ะ คมชัดลึก
ปีนี้ป้าพันทิพย์อายุเท่าไหร่
76ค่ะ
76 นะครับ เราจะมาเปิดใจนะครับว่าป้าผม
ค่ะ
แสดงว่าต้องมี
เจอป้าพันทิพย์เนี่ยที่บารมีสมเด็จโต
อะไร สตอเรียม
อมตะสยามของพี่ชาญพระสมเด็จ
เห็นพวกเขาพูดกันนะแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
อันนี้ป้ามาทำอะไรที่นี่ก่อน
อุ๊ยสวยเลยเนี่ย
เอาพระมาให้อาจารย์ตรวจเช็คดูค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าอยากรู้ว่า
เลยมองกล้องมา
จริงไหม
พระที่ป้าเก็บเนี่ยแท้ไหม
แท้ค่ะ
ไม่ทำไมถึงว่ามาเก็บกับพี่ชาญมาตรวจกับพี่ชาญ
ก็ดูที่คลิปคุณไตรเทพค่ะก็เลยมาตามนั้นเลย
ดูแล้ว
ค่ะ
ทำไมถึงเชื่อถามจริง
ว่า เทพ ไปทุกที่แต่ อันนี้ก็คงไม่มาตามแบบนี้ค่ะ
ครับป้าทำไมถึงส่องพระ
ก็ พอคุณตาไม่อยู่สามีไม่อยู่
คุณตาคือสามีนะครับไม่ใช่แม่ของไม่ใช่พ่อของป้า
<laughs> ค่ะ
คุณตาไม่อยู่
ค่ะก็เลยพระที่คุณตาสะสมไว้ก็ลูกก็ไม่สนใจ ป้าก็เลยมา
ผมสนใจ
ค่ะ ว่างๆว่างๆก็ไปเรียนที่อาจารย์ก้าเสร็จแล้วก็มาส่องดูก็ยิ่งส่องก็ยิ่งสวยเดี๋ยวก็เอาองค์นั้นมาส่ององค์นี้มาส่อง แต่ส่องก็ สมัยก่อนก็ดูคุณไตรเทพ คมชัดลึกอ่ะป้าก็ดูรูปพระอันนั้นก็อยากรู้จักทำไงจะรู้จักก็ได้รู้จักจริงๆ ได้รู้จักจริงๆ <laughs>
ผ่านมา10 ปี 20 ปีไม่ได้เจอตัวจริง
10 กว่าปีค่ะ
10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วค่ะ
นี่นะ FC ตัวยง
10 กว่าปีค่ะน่ะ
ครับ ป้านอกจาก FC ตัวย่านะครับไม่ใช่ตัวแม่นะครับตัวย่าเลยนะครับ ป้าพันทิพย์ครับ นอกจากส่องพระแล้วเป็นคนสวดมนต์
สวดมนต์ค่ะ ทำบุญ
ครับผม
ค่ะ
สวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
แล้วส่องพระมีความสุขตรงไหน
สุขว่าดู ตรงนั้นก็สวยตรงดู หินงอกตรงนั้นตรงนี้
แคลไซต์นะครับป้าครับผม
นั่นแหละค่ะค่ะก็ดูก็ยิ่งดูก็ยิ่งสวยดูเนื้อบางทีองค์บางองค์ก็มันบางองค์ก็ไม่มันก็เอามาเปรียบเทียบดูว่า
ครับ
ก็ดูแล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้เห็นยืนนี่
ก่อนที่จะดูก็ดูตั้งแต่สมัยหนังสือพิมพ์ที่คุณไตรเทพ
เขียน
เขียนแล้วก็ บอกว่าถ้าเราอันนี้ก็จะอยากรู้จักว่าคุณไตรเทพ รู้จักพระดีป้าก็อยากรู้จักว่าให้ดูพระให้ป้าด้วยสมัยก่อนมันยังไม่มีแบบนี้ไง
เดี๋ยวก่อนสมัยก่อนการสื่อสารลำบาก
ใช่ใช่ค่ะไม่มีแบบนี้ไม่มีคลิปไม่มี
การ
โทรศัพท์ก็ยังไม่เจริญมันก็ไม่ดูยากมันก็
สมาร์ทการ์ดเนี่ย
หาลำบากก็ดูตามหนังสือพิมพ์
เดี๋ยว ป้าทุกวันนี้เนี่ยป้าพันทิพย์ดูคลิปผมบ่อยไหม
ปกติ 1,000 บาทนะพี่ ปกติ1,000 บาทตอนนี้เราลดเหลือ500 บาทเอง
ดูทุกวันค่ะ
ฮะ
ลดมาแล้ว
จริง
ทีนี้ถ้าเป็น
<laughs> ดูทุกวัน
นี่นะครับดูทุกวันดูทุก
ใบเตอร์ธรรมดา500 บาท
ค่ะ
คนด้วย
ดูทุกคนค่ะ
อ่ะแต่ละคนสอนส่องพระเหมือนกันไหม
ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง
บางคนก็ไม่เหมือนค่ะ
ครับ
แต่ว่าสรุปแล้วก็คล้ายๆกัน
ไม่เป็นไรที่ทำ 10ใบเราแถมให้
ไม่เหมือนกันสรุปแล้วคล้ายกัน
ค่ะคล้ายกันค่ะ
แถมให้ 20 ใบก็ต้องได้2ใบ
ครับ
จะให้เหมือนทุกคนมันไม่ได้มันก็ บางคนก็
500ใช่ใช่ก็
เนื้อเป็นอย่างนั้น
ได้ฟรีไป2ใบ
บางที่ก็เนื้อเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
สรุปแล้วก็คล้ายกัน
คือกระดาษไอ้ตัว
คล้ายกัน
<laughs>
มอเตอร์ที่จะ
อ่ะพอมาส
ไม่เหมือนกันทุกคน
เพราะว่ามัน 1 ชิป
่องพระแบบนี้เนี่ยตอนแรกๆลูกๆว่าไง
มัน1 ชิปแล้วมันมีตัว
ก็บอกว่าแม่เอาแต่ของเก๊เก็บแต่
ทำตัวสแกนมันจะ เห็นยุ่งยากในการ
อ่ะ
ของเก๊ของพ่อไว้
อนาคตเนี่ยเดี๋ยวพอเราได้ข้อมูล
อ่า
ป้าก็ว่าช่างเหอะ
มาเราลิงก์ได้ตรงหมด
ของเก๊ก็ช่างเป็นของของพ่อ
แต่ตอนนี้เราข้อมูลยัง
อ่า
แม่จะเก็บไว้ลูกไม่เห็นคุณค่าก็แล้วแต่แต่แม่เห็นคุณค่าของพระ
ไม่ครบเราก็ไม่สามารถลิงก์ได้
ครับ
สมเด็จถึงจะไม่จริงก็ถือว่าแม่รักสมเด็จโต
อันนี้เป็นเนื้อ
อ่า
แม่กราบไหว้ท่านแม่สวดมนต์ของท่าน
ครับ
ก็ภูมิใจตรงนี้ค่ะ
คุณตา สามีของป้าพันทิพย์นะครับ
อันนี้การพิมพ์
ค่ะ
เก็บพระมานานไหม
โอ้ตั้ง
ไม่ใช่ใช่
แต่สมัยอยู่ลพบุรีก็เก็บพระ อะไรอะพระ
พระกรุ พระหูยาน
พระหูยานนั่นแหละค่ะ
ครับผม
แล้วก็พอย้ายมาอยู่กรุงเทพ ก็ปี
พี่ชาญ เชิญทางนี้หน่อย
1516ค่ะ
ครับผม
1516แกก็จะเริ่มเก็บแต่พระที่ปิดทองเนี่ยแกได้มาก็ประมาณปี2526ค่ะ
ครับผม
ได้มาปีประมาณ2526ค่ะ
อ่า
ค่ะ
พี่ชาญ
ครับผม
รู้สึกยังไงกับคุณป้าพันทิพย์มาตรวจสอบพระพี่ถือนิดนึงอ่ะ
โอ้ รู้สึกดีใจมากๆเลยครับได้ที่มี จะเรียกคุณแม่นะต้องคุณแม่
ค่ะค่ะ
คุณแม่เลยคือเป็นรุ่นเดียวคราวเดียวกับแม่ผม
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้รู้สึกว่าเรายังมีความภาคภูมิใจว่า คนในสมัยนั้นเนี่ยเขายังศึกษา
ค่ะ
แล้วก็ศึกษาโดยหลักวิชาการด้วยตอนนี้
ในกลุ่มของที่มาเรียนกับพี่ชาญเนี่ยอายุเท่าไหร่
80 กว่าก็มีครับ
ฮะ
ค่ะ
อัยการท่านเป็นอัยการนะครับ80 83 84แล้วครับ
83 84
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็เกือบ90แล้วครับมาเรียนอันนั้นเป็นอธิบดี
อดีตทิพย์ดี
อดีตอธิบดีครับ
เดี๋ยววันหลังขอพบตัวหน่อย
อดีตอธิบดี ได้
อันนี้คุณป้าวัย76 ปี
ค่ะ
มาศึกษาพระพี่มองว่าไงเป็นผู้หญิงมาศึกษาพระในยุคปัจจุบัน
ผมมีความรู้สึกว่า เนี่ยเรื่องการศึกษาพระเนี่ยมันเป็นศิลปวัฒนธรรมเราควรศึกษาไว้แต่ยิ่ง และท่านเป็นผู้หญิงด้วย
เออ
คือผู้หญิงที่สนใจเรื่องพระเนี่ยจะมีน้อยใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะมีน้อยเท่าที่เห็นมาเนี่ยก็คือเรารู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับ
วันนี้มีผู้หญิงมาศึกษากับพี่สองท่าน
วันนี้มี
อีกคนหนึ่งสาวเลย
มา ที่มาเมื่อกี้สองนะ
เมื่อกี้สอง
อันนี้อีกสองเป็นสี่แล้วเป็นสี่ท่านแล้วนะครับ
เป็นสี่นะครับ ครับก็เป็น
แล้วคนเมื่อกี้ก็ยังสาวๆอยู่เลยนะแต่ก็บอกว่าเพื่อนเขาลงเรียนกับเราด้วยเรียนรุ่นเนี้ยรุ่นที่14เนี่ย
ครับผม นี่เนี่ยคุณป้าเดี๋ยวโรงเรียนหน่อยนะ
ผมอยากเรียนเชิญคุณว่าเรียนเป็นนักเรียนกิตติมศักดิ์เราเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
เพื่อที่จะมาเรียน เรียนสองพระยากไหมที่มาเรียนกับไปเรียนกับอาจารย์กล้าด้วยไป
ก็ ที่แรกก็ไม่เข้าใจค่ะ ก็ดูไปอย่างนั้นแหละก็
อืม
ไปสองสามครั้งถึงจะพอเข้าใจบ้างว่า
อืม
มวลสารมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็รูปทรงเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็พอจะเข้าใจ แต่ก็ยังไม่เก่งอ่ะก็ดู คลิปของคุณไตรเทพเราก็มาส่องอ่ะอาจารย์นี้บอกอย่างนี้เราก็มาดูอาจารย์นี้บอกอย่างนี้เราก็มาดู ก็เลยขยันหาของคุณตาออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อันนี้ไม่ได้ไปซื้อมาด้วยนะครับ
ไม่
ไม่
เป็น
ได้ไปซื้อมาด้วย
ได้ซื้อค่ะเป็น
ของคุณตาที่บ้านนะครับแล้วก็เก็บไว้นานแล้ว
ค่ะ ค่ะก็อยากให้ลูกๆหลานๆนะ อะไรนะ รักษา
ศิลปวัฒนธรรม
มอละ
ค่ะนะมรดกอ่ะมรดกค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมเราแล้วก็มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษเราหรือปู่ย่าตายายนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะก็อยากให้เรียนรู้ว่าอันนี้มีคุณค่านะไม่ใช่ว่าจะว่ามองเป็นพระเก๊พระปลอมตลอดอยากให้ลูกหลานทุกคนหรือ ลูกๆหลานๆที่ไม่ใช่ ญาติก็ดีญาติก็ดีก็อยากให้เขา
เน้นพุทธคุณไหมเน้นพุทธคุณไหม
รักษา เน้นพุทธคุณค่ะ
เน้นพุทธคุณเป็นหลักดีกว่า
น่าเน้นพุทธคุณค่ะนะค่ะ
ครับผม
นั่นแหละ
ป้าพันทิพย์
ค่ะ
มีคนที่พันทิพย์ คือป้าพันทิพย์ชื่อพันทิพย์
ค่ะ
มีคนที่พันทิพย์ตีพระป้าพระเก๊
ค่ะ
รู้สึกไง
ก็ รู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาต้องว่าเก๊แต่ว่าก็เสียใจน้อยใจนิดนึงแต่รู้อยู่แล้วว่าไปหาเขาเขาต้องว่าเป็นเก๊แน่นอน
ทำไมอ่ะ
ก็ใครไปดูก็เก๊หมดเลย
เก๊เขาเคยขอซื้อไหม
บอกว่าป้าไม่บอกทีแรกเลยป้าไม่ขายบอกเขาเลยป้าให้ดูเฉยๆ กับป้าก็บอกแบบเนี้ยไม่ได้ขายหรือเอามาให้เช่านะแต่ป้าก็เอามาให้ดูเฉยๆพอเขาดูเขาก็มองก็ว่าเก๊ไม่แท้หรอกเขาบอกอย่างเงี้ย
ครับ ป้าพันทิพย์เลยไม่ไปพันทิพย์
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ไปห้างตัวเอง
อ๋อ
ป้าพันทิพย์ไม่ไปพันทิพย์
ค่ะนะค่ะนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
อืม
<laughs>
แล้ว
อ่า
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยคือเขาจัดหลักสูตรการเรียนเนี่ยเรา คุณป้าคิดว่าควรจะมีองค์ความรู้พวกเนี้ยเผยแพร่ออกได้ไหม
ค่ะดีดีค่ะค่ะ
มันเป็นหน่วยงานราชการเลยนะครับ
มีความมั่นใจเยอะค่ะ
อือฮึ คือหน่วยงานสถาบันการศึกษาทางไกลเป็นหน่วยงานของราชการ
มีความมั่นใจเยอะเลย ค่ะ
เขาเข้ามาสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จริงๆหน่วยงานราชการ หน่วยนี้นะครับเขาให้ความรู้อยู่แล้ว
ให้ความรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
เขามีหน้าที่เป็นหน้าที่ของเขาที่
เป็นหน้าที่ของเขา
ค่ะ
ให้ความรู้กับประชาชนทั่วๆไปแล้วก็เราเองเนี่ยนะครับไม่อยากให้คนไทยด้วยกันเนี่ยมาหลอกกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับคือให้เล่นพระแบบมีวิชาการแบบ ตอบโจทย์ได้อะนะครับ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ป้า
อืม
เริ่มส่องพระตอนอายุเท่าไหร่
ประมาณ60 ค่ะประมาณ60กว่าๆค่ะประมาณนั้นค่ะ
เริ่มส่องพระตอนอายุ60กว่า
ค่ะ
โอ้ที่ถ้าส่องสาวๆนี่เป็นเซียนไปเลย
<laughs>
<laughs> และนี่แล้วได้ชื่อว่าเซียนพันทิพย์ตัวจริง
<laughs> อือฮึ
เพราะชื่อพันทิพย์
ค่ะ
ชื่อพันทิพย์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใคร ถ้าใครไม่บอกว่าเป็นพระเซียนพันทิพย์นี่นะไม่ได้เลยนี่นะครับเซียนพันทิพย์ ตัวจริงนะครับตัวจริงเลยเนี่ย
ตัวจริงเสียงจริงนะครับอืม
ตัวจริงนะครับข้าบอกว่าไม่ใช่เซียนพันทิพย์นี้ ไม่ใช่แล้วดูบัตรประชาชนได้
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ครับพิชานแนะนำหลักสูตรของพี่นิดนึงว่าตอนนี้เปิดหลักสูตรอะไรอยู่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเปิดหลักสูตรการเรียนรู้พระสมเด็จทั้ง3วัดเลยนะครับวัดระฆังบางขุนพรหมและเกศชโยแล้วก็วังหน้าเลยเนี่ยก็มีอยู่ในกระบวนการนี้อยู่แล้วซึ่งเราสามารถพิสูจน์ได้ตรวจสอบได้
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผม
แต่เก๊ยังไงนะครับอธิบายกันได้
ครับผมก็ติดตาม
นะ
ค่ะ
ได้ในเพจอะไร
อมตะสยามครับ
อมตะสยามนะครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณป้าพันทิพย์ที่ไม่ไปพันทิพย์
ค่ะ <chuckles> ค่ะค่ะ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ